สวัสดีค่ะวันนี้เราก็ไปเที่ยวที่เกาะล้านกันนะคะ เราก็นั่งเรือสปีดโบ๊ท สิบห้า นาทีนะคะ ไปที่เกาะล้าน ตอนนี้ก็มาถึงที่พักแล้วค่ะ มันคือลาลีน่ารีสอร์ท at เกาะล้านนะคะ เดินชิวๆจากท่าหน้าบ้านนะคะ มาไม่กี่ก้าวก็ถึงที่พักแล้ว แล้วก็มานั่งชิลพักผ่อนหย่อนใจรับลมเย็นๆ เพราะวันนี้เป็นวันเดินทางเราจะไม่ไปไหนนะคะ ภายในรีสอร์ทนะคะ ก็จะประมาณนี้ด้านหน้านะคะ เป็นโซนต้อนรับ โซนระเบียงริมทะเลนะคะ เอาไว้สำหรับนัด meeting พบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าดึกไม่ได้นะคะ มันจะเป็นการรบกวนห้องอื่น นี่นะคะก็จะประมาณนี้ นู่นท่าหน้าบ้าน ในส่วนของห้องพักนะคะก็จะจัดแบบเรียบหรูดูดี มีเครื่องอำนวยความสะดวกครบครันนะคะ ไดร์เป่าผมเอ่ยโซฟา น่ารักอะ แล้วก็มีระเบียงส่วนตัวให้เรานั่งชิล outside ข้างนอกได้นะคะ
Wow.
ในส่วนของตอนเช้านะคะสำหรับใครที่อยากมาชมพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ นี่เลย แต่ว่า เราตื่นไม่ทันดูตอนนี้แล้วกันเนาะ <laughs> วิวหลักล้านแต่ในราคาไม่กี่บาทต้องจัดละมะ